สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก Jaesecondhand นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมนี่ครับ สินค้ามือสองครับผม สภาพสวยอยู่นะครับ นี่ครับผม สีเขียวนะครับตัวนี้ ที่ร้านวันนี้นะครับมีเข้ามาสองเครื่องเลยครับ อ่าสีเขียว นี่นะครับ มือสองครับผมสภาพดีเลยครับผมเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็มีสีดำนี่ฮะ สีดำจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็สภาพสวยเหมือนกันนะครับผม สีดำนี่จะเป็นตัวหกสิบสี่กิกนะครับผมแล้วก็สีเขียวนี่เป็นสองห้าหกกิก นะครับ นี่ครับมือสองเดิมๆเลยนะครับผม เครื่องศูนย์ไทย นะครับ นะจอสวย นะครับ เครื่องศูนย์ไทยนะครับแบตตัวนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็สภาพก็ สวยมีรอยใส่เคสบ้างนะครับตรงแถวๆนี้นะฮะ นิดนึงนะครับ แต่ โดยรวมก็สวยมากนะครับผม เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้ครับผม ที่ร้าน Jaesecondhand นะครับรับแลกเทิร์นนะครับทุกรุ่นนะครับผม iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตัวนี้ก็หาซื้อยากอยู่นะครับผมเพราะว่ามือสองสภาพสวยๆเนี่ยก็หายาก ส่วนมากก็มีแต่พวกเครื่องเปลี่ยนจอนะครับผมเปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตบางทีก็ สุขภาพแบตมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าเราเปลี่ยนแบตนะครับอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับ ลูกค้าได้ส่งมาขายนะครับผม นี่ฮะ กล้องก็ติดกันรอยให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็ติดกันรอยให้เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนๆสนใจสอบถามได้นะครับ เครื่องเก่าเอามาแลกเทิร์นได้นะครับผม นี่ครับ มีมาสองสีครับผม สีดำกับสีเขียวนะครับผมเป็นหกสิบสี่กิกกับสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ หกสิบสี่กิก สีดำก็ราคาไม่แพงครับตอนนี้ นะครับผมจอใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ จอเบอร์เอกเลย นะครับผม กล้องสวยนะครับตัวนี้ เป็นสามตากล้องสวยครับ เห็นไหมฮะ ถือว่ายังน่าใช้อยู่นะครับผม นี่ครับ เดิมๆนะครับผม ชัดแจ๋ว นะครับ เพื่อนๆที่สนใจมือถือ iPhone นะครับ ที่กล้องสวยนะครับแล้วก็จอใหญ่ราคาไม่แพงก็ผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับผม ครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ